สวัสดีครับ หมอชื่อหมอไตรภพนะครับ ชื่อหมอถองนะครับจาก Charmer Clinic บอกว่าตอนนี้ก็ประจำอยู่ สาม สาขานะครับ เป็นสาขาอุดมสุข ปิ่นเกล้านะครับ แล้วก็อโศกแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงหัตถการยอดฮิตนะครับ ตลอดทั้งปีเลยว่าชาเมอร์เนี่ยมีทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกหมอให้เรื่องของฟิลเลอร์ใต้ตาละกันนะครับ เป็นจุดเด่นของชาเมอร์คลินิกเลย ของชาเมอร์ก็จะมีส่งคุณหมอไปตามงานประชุมต่างๆ เพื่ออัปเดตฝีมืออยู่ตลอดเวลาเนาะสำหรับฟิลเลอร์นะครับเหมาะกับคนแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือคนที่ขาดต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นขมับนะครับ เรื่องของใต้ตาหรือว่าร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับ หรือว่าริมฝีปากเนาะฟิลเลอร์มันเหมือนสารเติมเต็มตรงตามชื่อเลยนะครับ ก็คือใส่ไว้ตรงตำแหน่งที่ถูกต้องเพื่อยกกระชับ หรือว่าเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย อย่างเช่นคนที่ดูเหนื่อยนะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของขมับเรื่องของใต้ตา ถ้าเราใช้ฟิลเลอร์เนี่ยในการเติมเต็มส่วนพวกนี้ก็จะทำให้ใต้ตาเราดูดีขึ้น ดูเหนื่อยน้อยลงนะครับ เรื่องของขมับก็จะช่วยยกหางตา ช่วยให้ดูขมับไม่ตอบโหงวเฮ้งดีขึ้นนะครับ ปรับแล้วดูเด็กขึ้น ดูหายเหนื่อยมากขึ้นนะครับ เรื่องของงานผิวนะครับ ก็จะมีหลักๆเลย มันจะมีเรื่องของกลุ่มฟิลเลอร์งานผิวนะครับ กลุ่ม biostimulator กลุ่มบำรุงต่างๆ สกิดเมโสนะครับหมอพูดในเรื่องของตัวโดโรธีก่อนละกัน ก็จะเป็นงานผิวฟิลเลอร์นะครับ ก็ช่วยยกกระชับได้นะครับ แล้วก็ช่วยเติมเต็มได้ระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นฟิลเลอร์งานผิวมันจะไม่ใช่ฟิลเลอร์ตรงๆนะครับ มันก็จะอยู่ได้นานประมาณ สี่ถึงหก เดือนเลยทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็โดโรธีเนี่ยช่วยเรื่องของริ้วชั้นตื้นๆ แล้วก็ช่วยยกกระชับด้วย ส่วนในกลุ่มเอตาฟิลไหมน้ำก็จะเป็นกลุ่มกระตุ้นนะครับ biostimulator ตรงๆเลยนะครับ ช่วยให้ผิวกระชับขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องของความผิวที่มันเป็นริ้วชั้นตื้นๆด้วยนะครับ ส่วนกลุ่ม Hydro Plus แล้วก็ Skin Booster นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่เราใช้กับงานเครื่องนี่แหละ เป็นเข็มเล็กๆนะครับ กระตุ้นฉีดได้ทั่วใบหน้านะครับ เก็บตรงจมูกได้สำหรับคนที่กังวลเรื่องของรูขุมขนที่จมูกนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยสามารถช่วยได้ดีเลยนะครับ กลุ่ม Skin Booster ก็จะเป็นเรื่องของความกระจ่างใส ส่วนกลุ่ม Hydro Plus ก็จะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นสำหรับผิวที่แห้งง่ายหรือว่า ทาครีมแล้วไม่ค่อยเข้าเนาะก็จะเป็นตัว Hydro Plus นี่แหละ ช่วยในเรื่องของความเด้งความฉ่ำน้ำส่วนหัตถการอื่นๆเนาะก็จะเป็นในเรื่องของโบท็อกซ์แล้วก็ fat นะครับ ก็จะเป็นการฉีดริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหน้าผากระหว่างคิ้วหางตานะครับ lifting ใต้ตาหรือว่า lifting ขอบหน้าก็ได้เหมือนกัน หรือว่าบางคนกังวลเรื่องของกรามเนาะเราก็จะฉีดใช้โบท็อกซ์เนี่ยลดกราม แต่เรื่องของกรามบางคนนะครับบอกว่าอาจจะกังวลว่าทำไมกรามมันเด่น จริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของไขมันก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนของโซนกรอบหน้าเนี่ยจะมีเรื่องของกรามด้วยนะครับ แล้วก็ไขมันที่ปกคลุมมาข้างบน จริงๆถ้าไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรก็มาปรึกษาหมอได้นะครับ การเก็บขอบหน้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของพรีโบท็อกซ์เนาะแล้วก็ฉีด fat นะครับ ก็เห็นผลได้ไวประมาณสักสองสัปดาห์ก็เห็นชัดแล้ว แล้วก็งานเครื่องที่ยอดนิยมเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Pico Laser Pico Laser คืออะไร Pico Laser มันจะคือเครื่องเลเซอร์นะครับ เป็นพลังงานเลเซอร์เนี่ยจับกับเม็ดสีบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นฝ้า กระรอยด่างดำนะครับถึงแม้ว่าหลุมสิวด้วย มันจะกระตุ้นให้ข้างในเนี่ยมันมีความกระชับมากขึ้น แล้วก็ช่วยเก็บในเรื่องของหลุมนะครับก็จะเป็นหัตถการที่ไม่ค่อยเจ็บ เพราะว่ามันจะมีการใช้เป็นแสงเลเซอร์ไม่ได้ใช้เข็มเลยนะครับโอเคนี่ก็เป็นหัตถการเบื้องต้นนะครับหลักๆที่ตลอดทั้งปีเนี่ยชาเมอร์มีทำมาตลอดนะครับโอเคสงสัยด้านอื่นยังมาปรึกษาหมอได้นะครับ